นี่คือ reaction ของคนที่ไม่เคยดู Mask Rider มา Reaction Mask Rider Zeztz ตอนที่หนึ่ง
อ่าโคตรเวอร์เลย
โคตรเวอร์เลย อ่าโอเคเอิร์ธว่าไงฮะ
ไปเรื่อยได้ดีเป็นการไปเรื่อยที่ไปเรื่อยดีๆเรื่อยเลยอ่ะมึงจะทำอะไรมึงก็ทำอ่ะ
อยากจะทำอะไรก็ทำ
เอ้ยแต่ว่ามีมีกิมมิกมีกิมมิก
อ่ะแล้วไม่ไม่ อ่ะมีกิมมิกเลย
แบบงงไปหนูว่าสลับสาวงงมากอยู่แบบไปนู่นไปนี่แบบฮะ
แต่ว่าอืม
ไปดีนะ
แต่เหมือนรวบรัดเกินอ่ะ
อืม
อืมอ่ะติดว่าไง
เออมันมีแต่อะไรที่แบบคาดไม่ถึงอะ
ใช่ค่าที่ค่าที่ออกอย่างเดียวเลยไม่ค่าอะไรอื่นเลย
อืม ไม่ถึงเลย
ขัดใจตรงที่มึงค่าเอวก็ได้
อ๋อ
อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่ไงมาเป็นแนวใหม่
เขาเปลี่ยนใหม่ อ่า
ดีเขาไม่ค่าที่หน้า
ไม่เห็นอะไร
<laughs> คาดคาดหน้าผากก็จะเป็นโฮคาเงะเลย
ใช่
เป็นนารูโตะ
ต้องเป็นนาโตะ
อ่าแล้วเพื่อนชอบไหมแอคชั่นของเรื่องอ่ะ
โอเคนะ
โอเค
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 พอพอสู้กับ
แต่ว่าไอ้นี่
กระบวนการเฮเตอร์